เมนูตำเส้นเล็ก signature ค่ะ ที่เด็ดเลยพร้อมเสิร์ฟเอ้ยลืมกากหมู นี่คือตำเส้นเล็ก 59 บาทเครื่องแน่นมากค่ะตำแซลมอนค่ะอันนี้แซลมอนนอร์เวย์กินจุ๊บจิ๊บอร่อยมาก ทีเด็ดพาข้าวเนื้อพิคันย่าคอหมูย่างเกาลิ้นซูวีอันนี้ไม่สั่งไม่ได้ค่ะ อร่อยมาก และนี่ท้าให้ลองค่ะ ลาบตับหวานทุกคนแบบนุ่มมาก อันนี้คือแบบลวกมาด้วยความสุขที่ลงตัว เสร็จแล้ว อร่อยไหมจ๊ะ
ร้อยจังหู
อร่อยไหม
ร้อย
ขอสั่งคำ
อร่อยมาก
ร้อยดีสุด
เออได้กินครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งครั้งแรกค่ะครั้งแรกค่ะ
เอออร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เออ ตัวแม่ส้มตำอันนี้อันนี้ตัวแม่ส้มตำ
อร่อยมาก
สู้ร้านอื่นได้ไหมไม่ได้
ร้านอื่นสู้ไม่ได้
ก็แค่นี้แหละ กิจกรรมในครอบครัวค่ะทุกคน แต่อร่อยจริงอ่ะอร่อยไม่อร่อยก็ดูนี่ดิดูเนี่ยเนี่ยเคลียร์หมดไปแล้วหมดไปแล้วหมดไปแล้วนี่กินกันอยู่แบบเกลี้ยงจานนะคะ ก็หยุดยาวนี้ใครจะสั่งมากินที่บ้าน ก็สั่งมาได้เลยนะคะ